ฮั่นแน่มองเหี้ยอะไร
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ กิจกรรมเครดิตฟรีมาแล้ว ติดตามกติกาได้ที่ Line @667JTLSF นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ กิจกรรมของเรานะคะ จะแจกนะวันละ 10 คนนะ 10 คนเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อคลิปนี้ครบ 200 วิวนะ แจกเพิ่ม 5 คนนะคะ เมื่อครบ 500 วิว แจกเพิ่มอีก 10 คนนะ เมื่อครบ 1,000 วิวเมื่อไหร่นะแจกเพิ่ม 30 คนนะคะ add ไลน์ไปได้เลยนะ แล้วก็ทำตามกติกานะทุกคนนะ ให้ครบนะ รับรองว่าได้เครดิตฟรีแบบง่ายๆแน่นอนนะ กติกาไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคนนะ กติกาขอรับเครดิตฟรีนะ กิจกรรมนะจะเริ่มต้นอยู่ที่ 4 โมงเย็นนะคะ แค่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ความรู้สึกใต้คลิปนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอส่งยูทเข้าไปทางไลน์นะ กิจกรรมนะจะสิ้นสุดตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ แล้วก็ประกาศผลทางแฟนเพจนะคะ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ใครทำตามกติกาครบรับเครดิตได้เลย ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิตรรักนักปั่นนะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมโรม่าอีกเช่นเคยนะคะ เกมโรม่ากับทุน 100 บาทนะสำหรับวันนี้เราก็เริ่มต้นปรับ bet อยู่ที่ bet 7 บาท 50 สตางค์นะคะสำหรับใครที่มาทุนนะ 100 ทุนหลักร้อยแบบเรานะทุน 100 ทุน 200 นะ ประมาณนี้นะ เราแนะนำให้ปรับ bet นะอยู่ที่ bet 7 บาท 50 สตางค์นะคะ มาดูกันนะว่าวันนี้เราจะมีสูตรยังไงนะกับการปรับ bet หรือว่าการโกงเกมนี้กันนะคะ มาดูกันทุกคน สำหรับช่วงเวลาที่เล่นนะ วันนี้เราเล่นช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยช่วงบ่ายนะ นี่เด้งขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าการโกงเกมหรือว่าการปรับ bet เกมนะคะก็ไม่ได้แบบว่ามันจะเข้าตลอดนะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เกมมันแจกด้วยนะคะ เราก็มาลุ้นกันนะว่าเกมมันจะแจกมันจะจ่ายให้เราไหมนะสำหรับวันนี้นะ สำหรับทุนแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะ เล่นไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่เข้านะ เดี๋ยวเราจะปรับ bet หนักๆให้ดูกันเลยนะ สำหรับการเข้าเกมของเกมนี้ก็เหมือนเดิมนะ มาปรับ bet ขึ้นก่อน bet 9 บาท การจ่ายของเกมนี้ก็เหมือนเดิมนะ การเข้า combo นะต่อเนื่องถึง 4 ครั้งขึ้นไปนะ เข้าไปลุ้น free spin นะ ตัวโบนัสเข้ามา 3 ตัว เข้าลุ้นฟันสิงโตนะ มา 2 นี่ 3 เฮ้ย เข้า free spin นะ มาลุ้นทุกคนการปรับ bet ขึ้น bet 9 บาทแล้วก็เข้า free spin นะ ไม่รู้ว่าเกมมันจะ แตกให้หรือเปล่านะสำหรับวันนี้นะ ถ้าพอได้กำไรก็ควรไปถอนนะถ้าไม่ได้ก็เล่นให้หมดเลย วันนี้ลองกันนะ ช่วงนี้ก็เกมก็เรื่อยๆนะฮะกับการเล่นแล้วแตกเล่นแล้วเข้านะมันก็อยู่ที่ช่วงการเล่นของเราด้วยนะทุกคนเทคนิคการปั่นของแต่ละคนนะ ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะทุกๆวันนะว่าเกมมันจะแจกมันจะจ่ายเรายังไง ถือว่าสวยนะ ถ้า bet หนักนี่มีโอกาสได้เยอะแน่นอนดอกเมื่อกี้นะ ได้มาอีก120เป็น345 บาทนะ ไปกันต่อนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นตามเว็บที่เราเล่นนะฮะก็ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะ อยู่ใต้คลิปนี้คอมเมนต์แรกนะสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็เด้งขึ้นอยู่ที่300กว่าบาทสำหรับทุน100 บาทนะฮะ ถือว่าแค่นี้ก็ได้กำไรนะใครนะที่ไม่อยากเสี่ยงเล่นต่อก็สามารถไปถอนได้เลยนะ เข้ามา เฮ้ย นี่สวย5เรียบร้อยทุกคน6 free spin โอ้โหไม่ตรงครับ มาไม่ตรงนะทุกคนสำหรับจากกันนะถ้าจากกันมาตรงนั้นนี่คือได้20 free spin เลยนะ ไม่เป็นไรนะ6 combo ก็อยู่ที่10 free spin นะมาลุ้นเลย bet 9 บาทถือว่าได้นะ bet นี้มันได้นะ บึ้ม ยังมา free spin เหลือที่5 ครั้งนะ โอ้จบ free spin รอบนี้ก็น่าจะอยู่ที่500 บาทแล้วทุกคน เรียบร้อยสำหรับ free spin รอบนี้ก็ free spin 10 ครั้งนะก็จะอยู่ที่200กว่าบาท219 บาทก็รวมๆอยู่ที่500กว่าบาทนะ ทุน100ได้มา500กว่าบาทนะตอนนี้เดี๋ยวเบรกเกมแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะ spin ต่อนะ เราไม่ได้นำให้เพื่อนๆทำตามนะใครที่เล่นได้แบบเราก็สามารถไปถอนนะ ไปถอนได้เลยนะไม่ต้องเล่นตามเดี๋ยวหมดนะฮะ มาลุ้นกันว่ามันจะให้เราถูกสุดได้เท่าไหร่ โอ้เข้าไรโอเคมากนะสำหรับเกมนี้ free spin free spin อีกรอบ โอ้ free spin รอบที่3แล้วนะคะ ถ้าแบบนี้ก็น่าเล่นนะทุกคน ยังมานะ free spin เหลือ2ครั้ง จบ free spin รอบนี้ก็อยู่ที่36 บาทนะมาปรับ bet ขึ้นแล้วไปกันต่อนะ เบรกเกมแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเล่นต่อนะ ไปปั่นเลย bet 10 บาท 50 สตางค์นะเป็นการปรับ bet ขึ้นเรื่อยๆนะไม่ได้ปรับแบบ พุ่งสูงขึ้นไปเลยนะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเกมมันจะเข้าไหมถ้าไม่เข้าเดี๋ยวปรับ bet จริง bet ทำเงินเรา ดูกันเลยนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเข้านะสำหรับ bet นี้นะไม่สู้ bet 9 บาทนะ ปรับ bet ขึ้นเดี๋ยว ยังเก่งๆอยู่นะคะว่าจะปรับดีไม่ปรับดีนะ ดูกันก่อน เบรกเกมเบรกเกม สำหรับเงื่อนไขของเกมนี้ก็ การเข้า combo นะคะเข้าลุ้น free spin ก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบ ไม่ต้องมีตัว scatter เข้ามาเพื่อไปเข้า free spin นะก็ต้องลุ้นการเข้า combo เอาเองนะ แล้วเกมนี้ถือว่าโอเคมากๆนะ ของค่ายเกม Joker นะเป็นเกมที่แบบเล่นแล้วแบบได้เงินจริงๆนะเล่นทำเป็นเกมทำเงินเลยแหละมาเดี๋ยวเราจะปรับ bet ขึ้นนะปรับ bet ขึ้นแล้วก็ใส่เลยนะสำหรับ bet ทำเงินของเรา คือ bet 30 บาท bet 45 บาทนะมาลุ้นนะว่ามันจะเข้าให้หรือเปล่า ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ลุ้นนะว่ารอบนี้จะเข้าจะปินไหม แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรนะก็สามารถไปถอนได้เลยเนาะ อย่าทำตามนะไม่แนะนำให้ทำตามนะ เตือนแล้วนะ หมา โอ้เต็มหน้า สวย มาอีก นี่ องุ่น โอ้โหไม่มา มาสักรอบมาสักอันก็ไม่มานะ เงียบกริบ หมดคือหมดอะ bet 15 bet 45ไป ไป โอ้โหไม่มา ไม่มาเว้ย มาได้ องุ่นต่อ ใจกันต้องเข้า มันต้องแบบนี้นะ มันสั่งได้อ่ะ free spin อยู่ที่4 ครั้งนะรอบนี้กลับไป45 บาท มาลุ้นว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ไม่มาว่ะจะเป็นครั้งสุดท้ายนะ เฮียชิบหาย480 บาท มาว่ะ นี่อีกดอก690 บาทนะ รวมๆแล้วนะ690 บาทนะสำหรับ free spin รอบนี้ก็รวมกับที่เราเล่นได้นะอยู่ที่400กว่าบาทโอ้เด้งขึ้นมาที่1,000ด้วย วันนี้ก็ขอตัวไปถอนก่อนดีกว่านะทุน100ก็ได้กำไรออกมาแบบนี้ก็ถือโอเคนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
The Fun Factory.